วันนี้นะครับจะมารีวิวนี่นะครับตีโบ courtois นะครับประตูโนหนึ่งของเกมตอนนี้นะครับ มาในทีมนี่เลยครับทีมที่พร้อมให้ประตู courtois ได้โชว์แรงเซฟนะครับไปเลยครับไปดูนะครับว่าลงแรงจะเป็นยังไงบ้างจะเหนียวสมคำเล่าลือหรือเปล่านะครับไปเลยครับ มาครับโอ้โหเจอแมนซิตี้นะครับ98 99 98นะครับของเรา68 67 76นะครับ76นี่น่าจะเป็นที่ courtois อย่างเดียวนะครับมาดูนะครับ นี่ครับ courtois เม็ดแดงเทน25นะมาดูนะว่าจะเหนียวจริงหรือเปล่านะครับ เอานี่ครับขว้างให้โรนลโดเขาเลยครับเอาหลุดเข้าไปยิงยิงโอ้โหเซฟเอานี่ครับเอาลบเอาหลุดไปเอายิงเข้าไปเอาดู courtois ครับมาดู courtois ครับโอ้โหเซฟครับยิง เอาครับมาดูนะครับมงโอ้โหติดกองหลังอีกเอาคืนบอลไป เอาหลุดมาเอาโรนลโดโอ้โหออกมาบล็อกอย่างเร็วเซฟไป2นะครับแล้วก็มีออกมาตัดบอลลูกนึงนะครับ courtois ถือว่า แจ๋วจริงนะครับราคานะครับ ถ้าลงได้มากกว่านี้นี่ถือว่าน่าซื้อมาเล่นกันตอนนี้ราคาแพงอยู่นะครับเอาเดี๋ยวมาดูช็อต เซฟของ courtois ต่อนะครับ หลุดลองยิงมาเอาวิ่งหนีเอาดู courtois เซฟโอ้โหปัดอีกแล้วครับ วิ่งหลบเอาด็อบบาโอ้โหยิงไกลมาโอ้โห courtois บินนะแต่ไม่ตรงเกาะ ส่งบอลให้เขาก่อน นี่ส่งให้ด็อบบาเลยครับ แล้วก็ด็อบบายิงโอ้โหโดนไปเลยครับอย่างนี้จ่อๆครับ แต่เราจะเห็นนะ courtois พี่แกออกมาบล็อกออกมาตัดบอลได้ไวมากนะครับแก พุ่งออกมาบังบอลตลอดนะครับ courtois นะตัดบอลได้ครับกูโดกันนะครับมาที่ด็อบบาครับมาดู AI โอ้ยิงไกลยิงไกลก็เสร็จ courtois เลยครับ ให้เขาแย่งมาก่อนเอาสวยครับเอาลองดูเขายิงไกลมาโอ้โหเอาอีกแล้วครับ courtois ครับ กระโดดเป็นกบบินเป็นยุงครับ เนี่ยนะครับ เอายิงมา เอายิง โอ้โห หมดเวลาครับแมตช์แรกครับโอ้โหโชว์เซฟมหัศจรรย์ไป3ครั้งนะครับ มีออกมาตัดบอล ในกรอบนะครับอย่างเร็วอีกครั้งหนึ่งนะครับ นัดแรกก็ โชว์ของนะครับ courtois ประตูโนหนึ่งนะครับ โชว์ของนะครับ courtois ประตูโนหนึ่งนะครับ ไปครับขออีกสักแมตช์แล้วนะครับ แบบบุกกระจายอ่ะโอ้โหนี่อันนี้น่าจะโหดกว่าเมื่อกี้นะครับ เอาแบบบุกมายิงตลอดเลยอ่ะเอาไปครับ แกมีมุลเลอร์นะมาใน 4-3-3 false nine นะครับ ของผม 4-3-3 attack ครับประตูเป็น courtois ชูโรงนะครับ ไอซอนหลุดมายิง เซฟโอ้โหเซฟครับ ลบอเดลคาราโต้ยิงโอ้โหเซฟอีกแล้วครับ courtois ครับ เอามงเซฟอีกไหมโอ้โหโดนรอบเข้าอย่างนี้ เซฟไม่ได้ครับเซฟไป2ครับโดนไป1ครับ courtois ครับ ดูนะครับจะบินไหมครับ courtois ครับบินไหมครับโอ้โหไม่เหลือครับระยะนี้ กองหลังหลบอย่าเข้าไปแย่งเอายิง courtois เอาเฮ้ย <laughs> ส่งสักใกล้เลย นี่ครับต่อบอลเร็วครับแบบเดชพิมพ์ครับจานเดชครับ โอ้โหจริงเลย เกินไป เอาโอ้โหส่งบอลสั้นนี่ต่อบอลเร็วเหมือนกัน วางครับต่อบอลเร็วครับ แทงแทง หลบปั่นหน่อยดิครับ1ตีโอ้โหออก เกือบไป โอ้มันเซฟครับคุณนายเซลมอนเซฟครับ เคกหน่อย หันมาแล้วปั่น โอ้โหกลับตัวยิง โอ้โห แมตช์นี้ครับ courtois ครับ courtois หลอกโอ้โหโอเคครับ2เกมนะครับ courtois บินกระจายไปประมาณ 5-6 ครั้งนะครับ ก็ถือว่าอุ่นใจได้นะครับถือว่าเซฟอยู่ AI ดีอยู่นะครับมีการออกมาตัดบอลให้เห็นด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ เพื่อนๆที่ดูก็คิดเห็นอย่างไรก็แล้วแต่นะครับแต่ส่วนตัวผมว่ามันเหนียวใช้ได้นะครับ courtois นะครับ นี่ถ้าเป็นเม็ดส้มเทน30จะขนาดไหนนะครับนี่แค่เม็ดแดงนะครับ เทน25นะครับโอ้โหก็ลองดูกันได้นะครับผมว่าน่าจะเป็นโนหนึ่งได้นะครับตอนนี้โอเคครับถ้าชอบใจคลิปแบบนี้ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ